และแม่สาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มตะมุตะมิที่พวกมึงกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้อีนางนี่มันมีชื่อว่าใจนี่อดีตเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า 10 ปีที่พอจะเห็นกันก็มีแต่ในโซเชียลมีเดียนั่นแหละแรกๆกูก็คิดว่าเราแยกย้ายกันไปเติบโตแต่สรุปเปล่าเลยแค่แยกย้ายกันไปเมาคนละร้านแค่นั้นแหละ <laughs> และกูเพิ่งได้ข่าวจากนางว่าตอนนี้นางไปเปิดร้านอาหารที่มีชื่อว่า Taro Izakaya ร้านกินดื่มสไตล์ญี่ปุ่นที่บรรยากาศร้านแม่งโคตรจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นและอย่างแรกที่กูโคตรประทับใจจากร้าน Taro Izakaya นั่นก็คือแก้วเบียร์ที่ถูกแช่แข็งมาเป็นอย่างดีและแก้วเบียร์แบบนี้มันทำให้การกินเบียร์แม่งอร่อยขึ้นเป็น10 เท่าไอสัตว์เอ้ยว่าแล้วแม่งก็ชวนชนไม่หยุดหมดไม่หยุดกูจะบ้าและเมนูอาหารของร้านนี้กูบอกเลยว่าก็โคตรไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเมนูนี้แซลมอนยูเกะรสชาติหวานมันนัวปลาเคลือบซอสซอสเคลือบปลาจานถัดมาลิ้นวัวย่างจานนี้ก็โคตรไม่ธรรมดาบีบเลมอนลงไปนิดหน่อยช่วยให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นเยอะและส่วนใครมาหิวหิวต้องจานนี้ข้าวแกงกะหรี่ทงคัตสึ top ด้วยไข่ดิบโอ้โหจานนี้แม่งดีจริงและสำหรับใครที่อยากซดอะไรให้มันคล่องคอกูขอแนะนำเมนูนี้นาเบะหมูที่เสิร์ฟมาแบบหม้อไฟน้ำซุปแกรสชาติกลมกล่อมสดคล่องคอดีจริงๆและนอกจากเมนูอาหารญี่ปุ่นนะครับร้านนี้เขายังมีพวกเมนูปิ้งย่างยากินิคุที่มีเนื้อให้เลือกมากมายหลากหลายเมนูและที่สำคัญรสชาติไม่ธรรมดากูแดกข้าวยังไม่ทันอิ่มแม่งบอกเฮ้ยมึงย้ายร้านกูถึงกับงงนี่นอกจากมึงเปิดร้านอาหารมึงยังเปิดร้านเหล้าด้วยเหรอวะเนี่ยแดกข้าวเสร็จก็ถึงเวลามาแดกเหล้าต่อมาถึงก็จัดไปก่อนเลยครับคนละบอกกูบอกเลยเหล้ามันก็แช่ฟรีซมาอย่างดีเทออกมาอย่างกับน้ำผึ้งโอ้โหหวานเจี๊ยบและร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านใต้ถุนตึกแม่งก็อยู่ติดกับร้านเมื่อกี้แหละเดินมาแค่19และร้านนี้นะครับเป็นร้านเหล้าที่มีบรรยากาศโคตรดี mood feel แบบนั่งแดกใต้ถุนตึกจริงๆและที่สำคัญร้านแม่งคนโคตรเยอะเต็มทุกโต๊ะและไม่รู้ว่ามันจะเรียกกูมารีวิวทำไมคนเยอะขนาดนี้และร้านนี้เขาจะเปิดเพลงแบบยุค 90 หน่อยๆที่สำคัญนักร้องโคตรน่ารักช็อตส่งท้ายเดี๋ยวกูจะให้ดูบรรยากาศตอนที่กำลังเริ่มเมากึมๆกูบอกเลยเฮ้ยหวานเจี๊ยบ